เราไปกินข้าวเช้าก่อน กินข้าวเช้าของโรงแรม
ระวังมือ
จัดให้ ที่พักพร้อมข้าวเช้า
อาหารเช้า
อาหารเช้า <laughs> ไปกินข้าวเช้าไปกินอาหารเช้ากันกินข้าวเช้าดิเรือนไม้ชายขวาชายคลองนี่ยังเนี่ยกาแฟ
กาแฟโอวัลติน
โอวัลตินบ่กินหยังเจ้าของสิกินหยัง
นี่ข้าวต้ม
มีข้าวต้มบ่
อืม
ไข่ดาวอืมลำไยก็มีตัวนี้เบิ่งบรรยากาศข้างนอกโอ้คืองามแท้โอ้งามแท้ติล่ะเด้อมาเด้อผู้ใดอยากนี่โอ้ยามมื้อเช้านี่เขาสิมาพระพระมาใส่บาตรมีชุดมีชุดไอ้มีมีทางโรงแรมเขามีชุดไอ้อ่าชุดใส่บาตรไว้ชุดละสามสิบบาทว่าซั่นมื้อเช้านี่บ่ได้ลุกมาใส่เลยติล่ะอืมอ่ะอืมเข้าท่าเว้ยติล่ะบรรยากาศดีแรงนี่เลยชุดใส่บาตรนี่เด้นี่เด้นี่เด้ชุดละสามสิบบาทนี่เด้เออดีดีเด้อว่างๆก็ฝากผู้ใดว่างๆก็ฝากพาชวนแฟนชวนครอบครัวมาเที่ยวเด้อจักสองมื้อหนึ่งคืนบ่แพงดอกลงทุนบ่เกินสองพันสามพันดอกหาโอกาสพาครอบครัวมามาเที่ยวอู้โรงเรียนงามแรงอือตายตายสุดยอดเลยว่ะอืมสุดยอดเลยยามมื้อเช้ามีอาหารแถอาหารเช้าแถมอาหารเช้าอาหารเช้าของโรงแรมเขามีหยังให้กินเราก็เอามาซุอย่างเลย
มีประมาณนี้ล่ะ
ประมาณนี้เนาะ
อืมหมดเขาเจ้าก็เติมให้ตลอดอยู่อาหารเช้าแต่เจ็ดเจ็ดโมงฮอดสิบโมง
อืม เจ็ดโมงถึงสิบโมงบ่
อืม
กินอาหารเช้าโรงแรมกินรองท้องไปก่อนจั่งไปหากินก้อยขมขมจักบาท
อยู่ริมคลอง
<laughs> ริมคลองบรรยากาศดีแรง